เข้ามาสู่เกาะสวรรค์ฮะแล้วลงมาได้ของแล้วยังไงฮะไอ้หลาม คว้าปืน ขอดมาได้ฮะ แต่ทางด้าน เค เอฟ ซี ก็โดนเล่นงานแล้วก็โดนลงมา เอาแล้วยังไงฮะจะสแนปยิงแล้วยังไงฮะ โอ้โหลูฟี่ เอ เค ยิงสามเม็ดล่วงและเรียบร้อยฮะอืมลูฟี่เก็บไปสองแล้วในเดี๋ยวครัวดาบคาตานะ ได้ยังไง ลูดเพื่อนลูดไปหนึ่งทีฮะโอ้ยล้มล้มไปหนึ่งฮะ ฟุกล้มไปฮะทางด้าน จี พี เอส ก็น็อกดาวฝั่งศัตรูไปหนึ่งแล้วก็ซ้ำไปหนึ่งฮะซ้ำกีตาร์ไปแล้วยังไงฮะ โดนสกายเลยแล้วก็เรียบร้อยฮะโดนลูฟี่เก็บครับโอ้ย วาย เจ ลูฟี่ฮะกำลังเลือกเก็บของแล้ว วาย เจ ลูฟี่โดนเอ้ย เป็น เอ็ม วี พี อยู่ตอนนี้คือมีห้าคิวฮะโอ้โห เจ็บนะ พาราวิ่งชาร์จเข้ามาฮะหวังว่าจะประชิด เก็บด้วยชาร์จบัตเตอร์ลูฟี่กับผมพาราฮะเอาแล้วยังมีข้างหลังมาฮะผมพาระ เอาแล้วยังไง ตายเรียบร้อยฮะผมพาราล้มไปหนึ่ง โอ้โห แต่ทางด้านลูฟี่อุ๊ย เจ็บหนักฮะ เอาเหมือนพีทีเตอร์นะชาร์จบัตเตอร์ไปจังหวะนี้ฮะ โอ้ยชาร์จบัตเตอร์ไม่ทันชาร์จค้างไปนานเกินนะเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เอาเหมือนปอนจะสแนปยิงจั่ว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 โดนไปหนึ่งเม็ดฮะ ผมสร้างก่อนเออเออเออนี่นี่นี่ไอเอฟสร้างก่อนใช่ไหมล่ะ เอาแล้วขึ้นมาอย่างนี้ก็ล่วงไปดิฮะโอ้โห ปอน ปอนก็ล่วงไปอีกฮะกีตาร์พยายามซ้ำแล้วก็ดึงปอนขึ้นมาฮะ เอาแล้วเหมือนลูฟี่จะยังไงฮะวิ่งดิมวงเหมือน ดี โอ ดี ฮะ เหมือนจะยิงกับตีปอนอยู่เดี๋ยวแจ๊ะแจ๊ะเอาเอาระวังนะระวังนะ นี่เหมือนปอนกระโดดขึ้นมาฮะ เอาแล้วฮะจังหวะนี้ยังไงเป้าโอ้โหสไนอะปาก เจ็บหนักครับ ปอนมีขาฮะบอกเลยว่าขาคอยแล้วข้างบนก็มีฮะ ข้างล่างก็มาแล้วยังไงเพื่อนจะเข้ามาแทรกทันหรือเปล่ากีตาร์มาแล้วฮะ กีตาร์ยิงข้างหลังฮะ วับวับล้มไปหนึ่งฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกีตาร์เอ้ยบีดเอ็ดลูก ได้ยังไงฮะสกายเลอร์ไปฮะ เหมือนเขาจะหลุดหรือเปล่าวิ่งอยู่กับที่ฮะ ล้มไปสองฮะโอ้โห เหมือนทางด้านปอนก็จะเจอทางขวายิงฮะ พยายามวิ่งจูวิ่งจูฮะ แล้วกีตาร์ล่วงไปฮะ โอ้โหแล้วยังไง ปอนเจอแล้วฮะจวก จวก สองเม็ดรู้เรื่องฮะ นอกกับที่ฮะแล้วก็จวก เอาเอายังไงฮะโอ้โหโอ้ซีดซีดเลยปอนบอกซีด อยู่บนหัวหรือเปล่าเอาแล้วยังไงฮะชาร์จบัตเตอร์ วะ เอาโดนไปหนึ่งเมตรฮะวะเอาโดนไปเจ็ด damage แล้วก็ล้มไป โอ้โห นานาปอนแบบสู้ขาดใจอูเข้าหัวโอ้โหล้มไปหนึ่งฮะเป็นไปได้ยังไงนี่ ตีที่สองแตกพ่ายไปแล้วฮะตอนนี้ เอาฮะปอนเก็บไปหนึ่งฮะ เอาปืนพกก็เอาเรื่องนะ เออ ก็เก็บ <laughs> ไม่ได้เยี่ยอะไรเลยครับปอนบอกกูตายดีกว่า <laughs> เอานะฮะ วี พี เก็บไปเอาแล้วตรงนี้มาโป้งโป้ง แล้วยังไงฮะ นมสดเออแล้วเหลือ วี ไอ พี คนเดียวฮะตีนมสดจะคว้าชัยชนะครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า ไประบายเดี๋ยวมาใหม่ได้เลย เอาละฮะ วี ไอ พี โป๊ะ เอ็ม เจ็ด เก้า ฮะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะอุ้ยล้มไปหนึ่งฮะเฮ้ยเอาเรื่องฮะไอตัวนี้มันจะ โบ๊ะ โบ๊ะหรือเปล่าโบ๊ะ อือ โบ๊ะอุ้ย อีกนิดเดียวครับเอามาดูสกอร์นะฮะคนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือลูฟี่ครับผมล่อไปแปด kill ฮะแต่ตี้ที่ชนะก็คือตี้ของ เอช อาร์ นะฮะสาม kill แล้วก็ผมพาร่าสี่ kill แอล เค หนึ่ง kill ฮะ ยู แอล ยู ซี แอล อีกสาม kill อ่าประมาณนั้น